สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่ 15 ข้อ 36 ถึง 41 กิจการบทที่ 15 ข้อ 36 ถึง 41 ก็เป็นเรื่องราวของการประกาศข่าวประเสริฐเวลานั้นเนี่ยก็มีอาจารย์เปาโลมีมาระโก แล้วก็มีบานาบัสนะที่ร่วมกันในการทำงานนะครับพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปก็เราเห็นอย่างนึงก็คือว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างเปาโลกับบานาบัสก็คือในเรื่องของมาระโก นะครับอาจารย์เปาโลบอกว่า บานาบัสบอกว่าจะพามาระโกไปด้วยนะครับข้อ 37 บอกว่าบานาบัสนั้นอยากจะพายอนผู้มีอีกชื่อหนึ่งว่ามาระโกไปด้วยแต่เปาโลเห็นว่าไม่ควรพาไปเพราะครั้งก่อน ยอนละท่านทั้งสองไว้ที่แคว้นปัมฟิเลียและไม่ได้ไปทำงานด้วยกัน นะครับก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างเปาโลกับบานาบัส สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่า มีมุมมองนะมีมุมมองที่ต่างกัน ในเรื่องเดียวกัน นะมีมุมมองที่ต่างกันในเรื่องเดียวกันก็คือมุมมองที่มีต่อมาระโกหรือยอน นะอาจารย์เปาโลบอกว่าเฮ้ยไม่โอเคเลยสำหรับมาระโกแต่ว่าบานาบัสบอกว่าไม่เป็นไรก็เราอยากจะพาเขาไป เราอยากพาเขาไปนะครับสุดท้าย เมื่อมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นทั้งสองก็แยกทางกัน นะครับแยกทางกันการแยกทางกันก็ไม่ได้หมายความว่า ทั้งสองจะทะเลาะกันนะครับเราต้องเข้าใจตรงนี้นะไม่ได้หมายความว่าเปาโลกับบานาบัสทะเลาะกันแต่ว่าไม่สะดวกใจที่จะทำงานกับ มาระโกหรือยอน อาจารย์เปาโลก็ไม่พร้อมที่จะทำงานกับมาระโกเพราะนั้นก็เกิดแยกทางเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่า เราไม่รู้ว่ามาระโกเนี่ยมีข้อบกพร่องหรือจุดอ่อนอะไรนะ แต่ว่า อย่างที่กล่าวสักครู่ก็คือว่ามุมมองของบานาบัสกลับเห็นว่ามาระโกยังโอเคอยู่ แต่มุมมองของอาจารย์เปาโลกลับมองว่ามาระโกไม่โอเคเพราะนั้น เรื่องหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเรื่องของมุมมองนะมุมมองที่มีต่อคนคนหนึ่ง นะเราสังเกตดูนะเราคิดดูว่าถ้ายอนหรือมาระโกมีความผิด หรือมีความบกพร่องจริงๆเนี่ย หรือมีความผิดพลาดหรือเป็นกระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องจริงๆเนี่ย เราก็เชื่อว่าบานาบัสก็ไม่เอาเหมือนกัน ใช่ไหมบานาบัสก็ไม่เอาเหมือนกันบานาบัสก็จะทิ้งไปเลยก็ได้ว่าเฮ้ยโอ้ยใช้ไม่ได้ทำผิดแล้วไม่ อาจจะทำผิดแล้วไม่ยอมกลับใจยังอยู่ในความผิดบาปเนี่ยบานาบัสก็ทิ้งไปเลยก็ได้ นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าบานาบัสก็ยังมองเห็นสิ่งที่ เป็นมุมมองเป็นข้อดีของมาระโก นะก็จึงอาสาหรือไม่อาสาว่าต้องการที่จะเอายอนหรือมาระโกเนี่ยไปด้วยนะครับสุดท้ายสองคนก็แยกทางกัน สิ่งที่เราเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าถึงแม้ว่าสองคนจะแยกทางกันแต่จุดหมายหรือเป้าหมาย นะของทั้งสองเนี่ยยังคงเหมือนเดิมใช่ไหมครับนั่นคือการประกาศข่าวประเสริฐ ยอห์นมาระโกก็ยังต้องการข่าวประเสริฐบานาบัสก็ต้องการประกาศข่าวประเสริฐอาจารย์เปาโลก็ต้องการประกาศข่าวประเสริฐนะเพราะฉะนั้นสองคนมีเป้าหมายเดียวกันเนี่ยคือในการประกาศข่าวประเสริฐแต่วิธีการเริ่มต่างกันแล้วเพราะว่า เรื่องมุมมองอย่างที่กล่าวมาสักครู่มุมมองต่อเพื่อนร่วมงานเนี่ยต่างกัน นะเพราะฉะนั้นในการทำงานของเราก็ไม่เป็นเรื่องไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรถ้าเราจะไม่ ภาษาง่ายว่าไม่โอเคกับใครคนใดคนหนึ่ง นะ อาจจะเป็นเรื่องของรูปแบบวิธีการทำงานเรื่องของสไตล์การทำงานเรื่องของอะไรต่างๆที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับ หลักพื้นฐานหลักความเชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็ยังสามารถทำงานกันได้ใช่ไหม มาระโกเนี่ยก็อย่างที่กล่าวตอนต้นก็คือว่าไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไร ที่ทำให้อาจารย์เปาโลถึงจะ โอเคนะแต่ไม่อาจจะไม่ชอบระดับหนึ่งนะแต่ไม่ถึงกับว่าหุ้ยเสือกสายไล่ส่งไม่ใช่นะแต่สุดท้ายสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าภาพของการทำงานร่วมกัน นะภาพของการทำงานร่วมกันประการหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือว่าบานาบัสก็ให้โอกาสมาระโกในการที่จะพาไปทำงานด้วยและสุดท้ายเราก็เห็นว่าชีวิตของมาระโกเนี่ยก็เปลี่ยน นะเราไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่าเปลี่ยน แบบไหนอย่างไรแต่เราก็เชื่อว่าเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นเพื่อ เมื่อคนคนหนึ่งซึมซับกับพระเจ้าหรือมีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราก็เชื่อว่าคนคนนั้นจะเปลี่ยนนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในพระนามตอนนี้เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ก็สะท้อนถึงการทำงานหรือการดำเนินชีวิตของเราเหมือนกันว่าโอเคเราอาจจะ ต้องยอมรับว่าเราก็ไม่สามารถที่จะ หนึ่งถูกชะตากับคนทุกคน สองก็คือว่าเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นคนที่คนอื่นถูกชะตาทุกคนเหมือนกัน นึกภาพไหมครับ นั่นคือสองมุมมองนั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ในชีวิตประจำวันของเราด้วยว่าเราก็มีข้อบกพร่องคนนี้ก็มีข้อบกพร่องคนนู้นก็มีข้อบกพร่อง นะก็ไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะแต่ในความไม่สมบูรณ์แบบเราก็ยังสามารถที่จะรับใช้พระเจ้าได้เราก็ยังสามารถที่จะร่วมงานกันได้ นะในความไม่สมบูรณ์แบบของเรานะเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราให้เรามี กำลังมีมุมมองที่ถูกต้องมีทัศนคติที่ดี นะในการที่จะอยู่ร่วมกันนะอยู่ร่วมกันยอมรับความแตกต่างยอมรับความบกพร่องของกันและกันนะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการในชีวิตของเราทุกคน นะขอพระเจ้าอวยพรครับ